คุณคิดว่าคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาคิดอย่างไรครับ ซึ่งแน่นอนครับ คนรวยคนจนคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ เช่นคนจนส่วนใหญ่ครับ เวลาคิดถึงเรื่องเงิน เขาจะคิดแต่ว่า เอ๊ะ จะต้องทำงานอะไรนะ หรือว่าขายของอะไรถึงจะหาเงินได้มากๆ แต่คนรวยครับ เขาไม่ได้มองในการหางานทำหรือว่าทำงานเพื่อเงินครับ แต่คนรวยเขาจะมองว่าเงินมันคือปลายเหตุ มันคือผลพลอยได้ครับ จากการที่เขาสร้างคุณค่า สร้างผลประโยชน์ หรือว่าแก้ปัญหาให้กับผู้คนครับทุกท่าน ดังนั้นคนรวยครับ เขาจึงมองต่างจากคนจนตรงนี้แหละครับ ซึ่งแน่นอนครับการสร้างประโยชน์ หรือการแก้ปัญหาให้กับผู้คนนี้ก็มีมากมายหลายแบบ เช่นอะไรเอ่ย คอมพิวเตอร์ครับที่สามารถสร้างประโยชน์ได้มากเลย แล้วก็แก้ปัญหาให้กับผู้คนได้เป็นไงครับ ทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเป็นต้น ที่มีประโยชน์มหาศาล ค่าบริการแพงแค่ไหน คุณก็ยอมจ่ายถูกต้องไหมครับ <laughs> โทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้น ราคาเท่าไหร่คุณก็กล้าซื้อครับ เพราะมันคืออวัยวะหนึ่งที่สำคัญของคุณไปแล้ว ใช่หรือไม่ หรืออย่างเช่น Facebook ครับ ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งในสื่อโซเชียลมีเดียที่มีผู้คนใช้มากที่สุดในโลก แม้เขาจะปิดกั้นการมองเห็นแค่ไหน คุณก็ต้องยอมรับกฎ ต้องไหมครับ หรือว่าค่ายิง ad โฆษณาแพงเท่าไหร่ คุณก็ยอมจ่าย เพราะอะไรครับ เพราะมันสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็แก้ปัญหาสร้างรายได้ให้กับคุณได้ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเจ้าของแบรนด์ต่างๆครับที่ผมกล่าวมา เอาเริ่มต้นด้วยการคิดครับหาวิธีสร้างประโยชน์ หรือแก้ปัญหาให้กับผู้คนก่อนครับ เขาจึงมีผลพลอยได้ครับ เป็นความร่ำรวยเป็นเศรษฐีในภายหลัง ถูกต้องไหม ยิ่งสร้างประโยชน์ได้เยอะ และแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้มากเท่าไหร่ คนจะยินดีและก็พร้อมครับที่จะถือเงินแย่งกันมาจ่ายให้กับคุณครับทุกท่าน นี่แหละครับคือความลับของมหาเศรษฐีครับที่เขาสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองได้ ไม่ว่าเขาจะหลับหรือเขาจะตื่น ตัวคุณเองถ้าอยากจะรวย อย่าทำเหมือนเดิมครับ อย่ามัวแต่เปลี่ยนงาน วิ่งตามเงิน อย่าไล่ล่าเงินครับ ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องคิดแบบคนรวยครับ ต้องหันกลับมามองในตัวคุณเองแล้วนะครับว่าวันนี้คุณสามารถสร้างประโยชน์ หรือว่าสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คน รับรองเลยว่าคุณก็ได้เงินมหาศาลเป็นผลพลอยได้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะร่ำรวยแน่นอนครับ ถ้าวันนี้คุณยังคิดไม่ออก ผมมีข่าวดีมาบอกคุณครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วว่า Facebook ก็คือสื่อโซเชียลมีเดียที่มีผู้คนใช้มากที่สุดในโลก เพราะเขาสร้างประโยชน์และก็สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้มากที่สุดในโลก เขาจึงได้เงินไปจำนวนมากมายมหาศาล ดังนั้นโอกาสมาถึงคุณแล้วครับ วันนี้คนไทยก็ได้สร้างสรรค์สื่อโซเชียลมีเดียสัญชาติไทยน้องใหม่ขึ้นมาเหมือนกันครับ ชื่อว่า วีโซ ครับ สามารถให้ประโยชน์กับผู้คนได้มากและก็จำนวนมากเช่นเดียวกันกับ Facebook ครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนดาวน์โหลดไปใช้ สร้างตัวตน สร้างรายได้ สร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ง่ายๆครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเอง และจุดเด่นของ วี โซ ครับ คือสามารถสร้างรายได้ง่ายกว่าสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆครับ แถมสามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ให้คุณได้ด้วย รับรายได้กันแบบยาวๆ ไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องขายสินค้า โดยไม่ต้องหิ้วตะกร้าสาธิตกันอีกต่อไปตลอดชีวิตครับ คุณสามารถหารายได้ง่ายๆครับ จากการโพสต์กิจกรรมในชีวิตประจำวันของคุณ เพื่อรับของขวัญแล้วก็นำไปแลกเป็นเงินครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง หรือคุณจะสร้างแบรนด์ สร้างองค์กร สร้างธุรกิจ เพื่อขายสินค้า ขายบริการของคุณ เพื่อรับรายได้ก็ได้ นี่คือข้อที่สอง และพิเศษสุดครับ ช่วงเริ่มเปิดตัว คุณสามารถหารายได้จากการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์โปรโมทแอป วี โซ ให้กับผู้คนได้รู้จักและก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้ด้วยครับ ซึ่งทุกคนที่คุณชวนมาทันทีที่เขาซื้อบริการเสริม คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันทีครับ และที่สำคัญที่สุดเมื่อทีมงาน วี โซ ภายใต้สายงานที่คุณแนะนำมา เติบโตครับ รายได้ของคุณก็จะเติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยว้าว เพราะ วี โซ มีระบบ Auto Place ครับ จัดเรียงผังองค์กรให้คุณแบบอัตโนมัติเลยล่ะ แล้วก็รันรายได้ค่าสายงานให้คุณแบบอัตโนมัติทุกครั้งครับ วันนี้พร้อมหรือยังครับที่จะรับเครื่องมือที่ชื่อว่า วี โซ เป็นยานพาหนะไปสู่ความร่ำรวยของคุณ ถ้าคุณตัดสินใจรวย คลิกลิงก์ที่ผมแนบมาให้ เพื่อเข้ากลุ่มเรียนรู้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับ หรือติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณด่วนครับ